วันนี้เรามีงานติดตั้ง สอง จุดที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ทั้งสองจุดนั้นเป็นงานติดตั้งระบบกรองน้ำใช้ภายในบ้าน ในจุดที่หนึ่งนั้นติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน หนึ่ง ถัง พร้อมกระบอกดักตะกอน จุดที่สองเป็นงานติดตั้งถังกรองไฟเบอร์ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ถัง พร้อมวางระบบประปา ในจุดที่หนึ่งนั้นลูกค้าใช้น้ำประปา พบปัญหาน้ำมีคราบตะกอนแดง กลิ่น สี ลูกค้าเลือกใช้เป็นถังกรองขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน หนึ่ง ถัง พร้อมกระบอกดักตะกอน เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว จุดที่สองนั้นลูกค้าใช้เป็นน้ำประปา พบปัญหาน้ำมีกลิ่นและคราบหินปูน ลูกค้าเลือกใช้เป็นถังกรองไฟเบอร์ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ถัง เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว สามารถติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นใหม่ๆจากทาง PremiumDrinks ได้หลากหลายช่องทาง ทั้ง Facebook บริษัท PremiumDrinks จำกัด และรับชมคลิปงานติดตั้งต่างๆ ได้ทาง Channel YouTube PremiumDrinks
สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ PremiumDrink Store ดอท คอม ช็อปเลย